สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาของการพักผ่อนนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับการออกเดินทาง ทั้งแบบเพียงลำพังนะคะ หรือออกเดินทางทางความคิดความฝัน อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นคนที่มองโลกในมุมที่กว้างมากขึ้น พยายามเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ บางรายเกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง เข้าใจตัวเอง ในเรื่องของการงานนะคะ เด่นกับอาชีพที่ต้องคิดวิเคราะห์ต่างๆ คนที่มีความจริงจัง มีความซีเรียสกับหน้าที่การงานนะคะ ก็จะทำได้ดี เรื่องของ การศึกษาค้นคว้าต่างๆ ก็โดดเด่นนะคะ อาชีพของอาจารย์นักเขียน แพทย์พยาบาล นักวิเคราะห์วิจัยต่างๆ หรือคนที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ เน้นเรื่องของการวางแผนการออกความคิด ก็จะทำได้ดี สัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ อาจจะต้อง รักสันโดษ ชายเดี่ยวแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้ชาวมังกรสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น หรือบางครั้งก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่เบื่อๆนะคะ บรรยากาศที่มีคนเยอะๆ หรือเบื่อเบื่อสังคมนะคะ ไม่อยากจุกจิกกวนใจ เรื่องของการเงินนะคะ ทรงตัวไม่ดีไม่แย่นะคะ ช่วงนี้บางรายเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพใช้จ่ายเพื่อสุขภาพเป็นต้น เรื่องของสุขภาพภาพรวมนะคะ อาจจะนอนหลับไม่สนิท หรือบางรายอาจจะ หลับพักผ่อนเพียงพอ แล้วก็ตื่นเช้าดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ บางรายก็เกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ การพบแพทย์เพื่อรักษาโรคประจำตัวบางอย่าง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับคนที่อายุห่างกันมากๆนะคะ อ่อนกว่าแก่กว่า หรือเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษานะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย อันนี้ก็ดึงดูดนะคะ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างฝ่ายอาจจะยุ่งๆเรื่องของภาระรับผิดชอบต่างๆ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราบเรียบนะคะ สำหรับชาวมังกรค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ